จับเข่าเล่าเรื่อง ความเดิมตอนที่แล้วพวกพญาคร้าวได้จัดการศพของลูกน้องตนไป งานรื่นเริงในยามค่ำคืนนี้ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ส่วนมาลีได้บอกเบาะแสบางสิ่งเกี่ยวกับตัวอาแปะชายชราชาวจีน อากวยเริ่มเข้าใกล้ความจริงของอาแปะแล้ว ส่วนทางด้านเรือนของพญาคร้าวและถ้าไอ้ปื๊ดจะสำเร็จอวิชาที่ขโมดสอน ในยามค่ำคืนที่พระอาทิตย์อัสดงไปแล้ว ยังมีเหตุการณ์แสนน่าสะพรึงเกิดขึ้นในเรือนของพญาคร้าวอยู่ เมื่อกินที่ยืนอยู่บนเรือนเห็นนายหญิงของตนอย่างคำแก้วกำลังมองด้วยหางตาลงไปอย่างเบื้องล่างตรงทางห้องครัวชวนสยองด้านหลังเรือนใหญ่เมื่อขินรีบเข้าไปถามนายหญิงทันทีว่าเกิดอันใดขึ้นหรือมีเรื่องอะไรให้นายหญิงเดือดเนื้อร้อนใจหรือเปล่า คืนนี้วินาศสันตโลแน่ คำแก้วกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เย็นๆกับแววตาที่น่ากลัวเมื่อขินยืนตัวแข็งก้มหน้าไม่กล้าจะปริปากคำใดออกมา ทางด้านของขโมดเขายังยืนมองเข้าไปในห้องบ่าวห้องนี้ขโมดยังคงหัวเราะกับความสำเร็จที่เกินคาดปั้นศิษย์ของตนจนดูเป็นจอมขมังเวทขโมดถอยห่างออกจากหน้าประตูสักนิดเพื่อจะหลีกทางศิษย์ปีศาจอันซ่อนเร้นกายในความมืดเดินออกมาปื๊ดค่อยๆก้าวออกมาหลังจากคลุกตัวฝึกวิชาในห้องนี้อยู่หลายวัน เมื่อร่างของชายหนุ่มก้าวออกมาผ่านประตูกระทบเข้ากับแสงจันทราเผยเรือนร่างที่กำยำเนื้อตัวมีอักขระมากมายปูดนูนภายใต้ผิวหนัง อักขระเหล่านั้นมันเหมือนกับมีชีวิตขยับเขยื้อนเลื้อยไปตามร่างกายของปื๊ด แม้ว่าเขานั้นไม่ได้กินข้าวกินปลามาหลายวัน แต่เขานั้นไม่ได้ดูเหมือนคนอดอาหารเลยแม้แต่น้อย ยิ่งแววตาของเขาแดงก่ำราวกับปีศาจที่มาจากขุมนรก ช่างน่าเกรงขามจนน่ากลัวนักขโมดยังคงยืนมองร่างศิษย์ของตนด้วยความตื่นตา ชายหมอผีนั้นกล่าวว่าหากจะไม่ใช่คนมีพรสวรรค์ ร่างกายคงโดนกัดกินเน่าเฟะไม่ต่างจากศพ นี่ปื๊ดไม่มีแม้แต่รอยแผลเน่าเลยสักนิด แสดงว่าปื๊ดนั้นฝึกวิชาได้สมบูรณ์เลยเชียวละขโมดกล่าวด้วยความภาคภูมิใจ ปื๊ดหันมองหน้าขโมดจ้องด้วยแววตาเหมือนกับนักล่าอันอยู่บนสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร ชายหนุ่มค่อยๆเอามือยกขึ้นมาทาบที่แก้มตรงรอยแผลยาวจนถึงใบหู แผลอันเดียวอันเกิดจากไอ้ทิ้งที่มันเป็นตราบาปประทับความแค้นติดตึงในใจของไอ้ปื๊ด ข้าจะเอาความตายไปฝากมัน ไอ้ปื๊ดพูดประโยคแรกหลังจากฝึกวิชาเสร็จขโมดเมื่อได้ฟังก็หยุดหัวเราะมองหน้าศิษย์ของตนในทันที และดูไอ้ปื๊ดมันจะเอาจริงและคลั่งเป็นอย่างมากขโมดจะอ้าปากบอกสถานที่ที่พวกไอ้ทิ้งคู่แค้นไอ้ปื๊ดอยู่ แต่ทว่าไอ้ปื๊ดกลับแหกปากร้องตะโกนด้วยความเจ็บปวด ขาทั้งสองข้างของเขานั้นจู่ๆก็ไร้เรี่ยวแรงขึ้นมา จนเขาทั้งสองข้างทรุดลงพาร่างของไอ้ปื๊ดนั่งคุกเข่าต่อหน้าขโมด ชายหนุ่มแววตาอันเคยแดงกล่ำแปลเปลี่ยนเป็นสีดำไม่ต่างจากมนุษย์ปกติ ปื๊ดรีบถามอาจารย์ของตนที่อยู่เบื้องหน้าถึงสาเหตุขโมดมองทอดต่ำมาอย่างร่างของไอ้ปื๊ด เขาบอกว่าเพราะฝึกวิชามาหลายวันเป็นธรรมดาที่ร่างกายนั้นจะอ่อนแรงเชกเช่นนี้หากพักผ่อนหรือกินข้าวกินปลาไม่นานก็คงจะดีขึ้นขโมดกล่าว ปื๊ดพยายามลุกขึ้นเพื่อจะไปปลิดชีพศัตรูคู่แค้นอย่างไอ้ทิ้ง แต่พยายามเท่าไหร่ก็พาร่างลุกขึ้นไม่ได้ขโมดถอนหายใจกล่าวเบาๆว่าให้คลานกลับเข้าไปและพักผ่อนซะ แล้วขโมดก็เดินออกจากบริเวณนั้นทันที น้ำเสียงของเขาฟังดูผิดหวังมากนัก เขาปล่อยให้ไอ้ปื๊ดนั่งคุกเข่าอยู่ภายใต้ในความมืดแบบนั้น ส่วนทางด้านของคำแก้วที่ยืนนิ่งเหลือบมองด้วยหางตา จู่ๆเธอก็ยิ้มมุมปากฮึม เธอส่งเสียงออกมาแค่คำเดียวเท่านั้น แล้วเธอก็เดินเข้าห้องของตนต่อไป มันเป็นเวลาเดียวกันที่ขโมดเดินขึ้นมาบนเรือนใหญ่ ชายหมอผีรีบเดินปรีไปยังมะขินหญิงสาวผู้ชะงักทำอะไรไม่ถูกขโมดถามถึงสาเหตุที่มะขินยืนอยู่ตรงหน้าห้องของคำแก้ว คำพูดขโมดทำให้หญิงสาวคิดเรื่องหาคำตอบที่จะออกจากปากหากว่าบอกความจริงกับขโมดในเรื่องคำแก้วกับท่าทีที่แปลกๆของเธอ มันจะทำให้ขโมดบุกเข้าไปทำอะไรอย่างผลีผลามอีก สุดท้ายก็โยนสิ่งปฏิกูลและความซวยให้ตน เมื่อขินที่กำลังคิดเพื่อจะหาคำตอบก็ถูกปลุกจนสะดุ้งด้วยคำถามของขโมดว่า ว่าไง เกิดอะไรขึ้น หญิงสาวสะดุ้งตอบสวนกลับไปว่าเปล่าไม่มีอะไรเจ้าค่ะ ตนนั้นแค่รู้สึกว่าหน้าห้องของนายหญิงดูสกปรกมากกว่าปกติ ตนเลยมายืนดูลายฝุ่นเหล่านี้คิดว่าจะปัดกวาดมันเสียหน่อย มะขินกล่าวด้วยท่าทีที่กลัวจนจับพิรุธได้ขโมดเริ่มจ้องเขม็ง แล้วกลัวอะไร เขายังถามจี้มะขินหวังจะเอาความจริงจากปากของหญิงสาว เออเออก็ก็เพราะท่านขโมดน่ากลัว อีกทั้งยังมีเสียงประหลาดจากหลังเรือนทำให้ตนนั้นกลัวนักมะขินกล่าวออกไป สิ้นคำพูดที่มะขินเปล่งออกมาทำให้ขโมดนั้นชะงักบ้างเขาจึงบอกว่าหลังเรือนนั้นไม่มีอะไร ไม่ต้องกลัวและไม่ต้องใส่ใจ หากมีเรื่องอะไรของนายหญิงคำแก้วให้มารายงานตนโดยเร็วที่สุดขโมดกล่าวเสร็จเขาก็เดินเข้าห้องพักของตนทันที ปล่อยให้มะขินยืนอยู่หน้าห้องของคำแก้วภายใต้แสงตะเกียงเจ้าพายุอันริบหรี่ มะขินที่เมื่อเห็นว่าขโมดเข้าไปในห้องแล้ว เธอก็หันไปพร้อมกับทำคำพูดที่ท่าทีล้อเลียนขโมด นายหญิงผิดแปลกอะไรให้มาบอกด้วย ใครจะไปบอกกัน เกิดอะไรขึ้นก็โทษข้าก่อน ไอ้พ่อหมอหน้าผุเอ้ย มะขินพูด พรึบ จู่ๆตะเกียงเจ้าพายุอันเคยส่องแสงมันก็ดับ มะขินสะดุ้งโหยงด้วยความตกใจสองมือรีบพนมปากบอกขอโทษตนนั้นไม่ได้ตั้งใจจะล้อเลียน ทันใดนั้น มือปริศนาแตะตรงไหล่ของหญิงสาวมะขินสะดุ้งโหยงรีบบอกขอโทษเสียงดังซ้ำไปซ้ำมา อีมะขินเอ็งเป็นบ้าอะไรของเอ็ง เสียงหญิงสาวโทนแหลมอันคุ้นเคยทำให้มะขินหันขวับมองกลับหลังปรากฏเป็นคำแก้วกำลังทำสีหน้างงงวยมองมายังตน นายหญิงเจ้าคะบบ่าวกลัวเหลือเกิน มะขินกล่าวแล้วเธอก็รีบไปกอดขาคำแก้วทันที คำแก้วยังคงทำสีหน้างงมองไปยังทางตะเกียงเจ้าพายุ อิมะขินตะเกียงน้ำมันมันหมดเลยไฟดับไงล่ะ หัดตั้งสติเสียบ้าง ท่าทีของเองมันเหมือนกับคนบ้าขึ้นทุกวันแล้วนะ รู้ตัวบ้างไหม คำแก้วพูด มะขินยังคงไม่พูดจาอะไร เอาแต่ร้องไห้กอดขานายหญิงของตนอยู่เช่นนั้น คำแก้วเห็นว่ามะขินบ่าวคนสนิท ท่าทางของมันจะกลัวจริงๆทั้งน้ำหูน้ำตากับมืออันสั่นเทา คำแก้วจึงถอนหายใจ บอกให้มะขินไปนอนกับตนในคืนนี้ มะขินเมื่อได้ฟังก็เงียบกริบ ส่งสายตาออดอ้อนมองหน้านายหญิง น้ำตาที่เคยพรั่งพรูก่อนหน้าหยุดลงเหมือนกับปิดวาล์วจริงๆเหรอเจ้าคะ มะขินกล่าว เออเออ คำแก้วตอบ ว่าแล้วคำแก้วก็เดินเข้าห้องของตนต่อ มะขินเดินตามหลังคำแก้วไปติดๆหญิงรับใช้จัดแจงที่นอนมุมเดิมตรงพื้น เธอเอนตัวนอนอมยิ้มด้วยความดีใจ ส่วนคำแก้วก็นอนบนเตียงไม่มีเสียงใดๆเกิดขึ้นนอกจากเสียงแมลงกลางคืน ดูเหมือนว่าเองจะสงบปากสงบคำได้แล้วนะนางมะขิน จู่ๆคำแก้วก็พูดออกมาเสียงเบาๆ มะขินที่นอนยังไม่ทันหลับแต่เธอก็เริ่มเหนื่อยอ่อนกับช่วงหลังๆมานี้ต้องเจอกับเรื่องอกสั่นขวัญแขวนอยู่ทุกวี่ทุกวัน เธอพูดด้วยเสียงสะลึมสะลือว่า เธอนั้นเป็นห่วงนายหญิงคำแก้วของเธอมากแม้ว่านายหญิงจะดุด่าตนบ่นตน ตนนั้นก็ยังคงรักนายหญิง มะขินพูด ด้วยน้ำเสียงที่ง่วงๆพร้อมกับดวงตาที่ยังปิดอยู่ ซึ่งคำพูดของมะขินทุกอย่างก็เงียบลงจนผ่านไปครู่หนึ่ง ขอบใจเองนะนางมะขิน คำแก้วพูดเบาๆ โดยที่คำนี้ไม่เคยออกจากปากของคำแก้วเลย ใจของคำแก้วอยากรู้นักว่ามะขินจะตอบกลับมาเช่นไร ทว่าเสียงที่ตอบกลับมาจากมะขินคือเสียงกรนดัง คำแก้วเมื่อได้ฟังเพียงแต่อมยิ้มที่มุมปากแล้วก็หลับไป ตัดมาทางฝั่งของหมู่บ้านอันตอนนี้กำลังจัดงานรื่นเริง เมื่อตะวันตกดินไปแล้วแต่ก็ยังมีแสงสว่างจากตะเกียงและคบเพลิงที่วางไว้อยู่รอบๆส่องสว่างต่างจากทุกวันผู้คนมากมายนานาเผ่าพันธุ์ต่างสัญชาติเดินกันอย่างขวักไขว่เสียงพ่อค้าแม่ค้าต่างตะโกนเปล่าๆเพื่อเรียกลูกค้าให้มาซื้อของ มีตั้งแต่ของใช้ของกินจนไปถึงของเล่นเด็กๆไม่ต่างจากงานวัดในยุคปัจจุบันมากนัก หืม ผู้คนมากมายเหลือขนานับ ต่างสนุกสนานจับจ่ายใช้สอยอย่างเมามัน อีกทั้งฟ้าเป็นใจฉายแสงดวงจันทราให้ส่องสว่างมายังบริเวณอีก วันนี้มันช่างเป็นวันดีจริงๆ พญาคราวที่ยืนมองดูอยู่ตรงท่าเรือกราบกับสมุน พวกสมุนต่างยิ้มมีความสุขไปด้วยเมื่อเห็นว่านายของตนนั้นพอใจเป็นอย่างมาก ใครใครจะไปดื่มสุราหรือไปทำอะไรก็ไป พญาคราวชายผู้อารมณ์ดีกล่าว พวกสมุนพญาคราวไม่รอช้าต่างแยกย้ายเข้าไปในดงฝูงชนเพื่อหาความสำราญ ช้างไอ้ช้างไอ้อ้วนช้างพญาคราวตะโกนเรียกชายร่างท้วมที่ยืนทำหน้าที่กับลูกน้องสามคนของมัน คำแรกของพญาคราวช้างนั้นไม่ได้ยิน จนคำด่ารูปรักพร้อมนาม ทำให้ช้างนั้นตะโกนกลับและสวนกลับไปทันทีว่ามึงอยากตายเหรอสิ้นคำพูดช้างช้างก็มองตามเสียงที่เรียกของตน ปรากฏเป็นพญาคราวยืนจ้องเขม็งมาที่ชายร่างท้วมมึงกล้าขู่กูเหรอ พญาคราวสวนกลับไปด้วยน้ำเสียงที่นิ่งกลับไปหน้าที่ทะมึงทึงไม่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 ขอรับ ข้านึกว่ามีคนล้อเลียนข้า ถ้าท่านพญามีอะไรให้ข้ารับใช้หรือขอรับ ช้างพูดพร้อมกับวิ่งกึ่งเดินทำหน้าตาเลิ่กลั่กมาที่ชายผู้เป็นดั่งพญาพญาคร้าวยังคงทำหน้านิ่งไม่พูดจาอะไรต่อ เขานั้นจ้องเขม็งมาที่ช้างชายร่างท้วมผู้ยืนอยู่ตรงหน้า ช้างนั้นรีบขอโทษหน้าตาตื่นกลัวและตัวสั่น ทันใดนั้น พญาคร้าวก็หัวเราะออกมาบอกว่าตนนั้นหยอกล้อ ว่าแต่ผลกำไรเป็นเยี่ยงไรบ้างในวันนี้ พญาคร้าวถามด้วยใบหน้าที่เปื้อนยิ้มช้างจึงตอบทันทีอย่างไม่รีรอถึงผลกำไรอย่างงามอันเกินคาดไปหลายเท่า พญาคร้าวเมื่อได้ฟังนั้นเขาก็บอกว่า มันลื่นหูนักเมื่อได้ยินคำว่ากำไรมหาศาล พญาคร้าวตบไหล่ช้างเบาๆบอกให้ตั้งใจทำงานไว้ตนนั้นจะตบรางวัลให้อย่างงามให้กับช้าง ชายร่างท้วมเมื่อได้ฟังก็รีบไปทำหน้าที่ของตนต่อระหว่างที่ช้างเดินใจช้างคิดถึงวิธีการหยอกล้ออันน่ากลัวของพญาคร้าว ใจช้างเกือบหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม ชายร่างท้วมคิดไป พลางพูดกับตัวเองว่าขวัญเอ้ยขวัญมาพญาคร้าวเมื่อเห็นว่าทุกอย่างดูเรียบร้อยดี ข่าวลือแปลกๆของที่นี่ถูกลบเลือนด้วยความสนุกสนานและเม็ดเงิน พญาคร้าวสบายใจนัก ท่านพญาขอรับ ให้ไปเตรียมเลยไหม ลูกน้องของพญาคร้าวรายหนึ่ง วิ่งมาถามกับพญาในเรื่องบางสิ่ง เอ็งรู้แล้วใช่หรือไม่ว่ามันเป็นใคร พญาคร้าวถามสวนลูกน้องอย่างมีเลสใน ลูกน้องพยักหน้าพญาคร้าวพยักหน้ากลับเป็นสัญญาณสัญลักษณ์ว่าให้จัดการ ลูกน้องพญาคร้าวไม่รอช้า วิ่งออกตัวเข้าไปในฝูงชนทันที พญาคร้าวค่อยๆเดินไปในฝูงชน เขาถามสารทุกข์สุขดิบชาวบ้านและขาจรที่เดินทางมาร่วมงาน ทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ยอดเยี่ยมกับใบหน้าที่เปื้อนยิ้ม ดูเหมือนว่าตอนนี้พญาคร้าวจะได้รับความชื่นชอบจากชาวบ้านเป็นอย่างมาก ทันใดนั้นพญาคร้าวก็เดินไปยังเรือนที่ยกสูงอยู่ข้างๆที่จัดงาน เขาประกาศถึงกิจกรรมชกมวยตามที่สัญญาเอาไว้ก่อนหน้า มันจะถูกจัดขึ้นณลานตรงท่าน้ำใต้ต้นก้ามปู ก่อนที่ทุกคนจะไปดูการแสดงไร่ลำของเหล่านางรำสาวสวย อันมีระดับการแสดงต่อหน้าพระพักตร์ต่อองค์เหนือหัว และถัดไปจะเป็นการแสดงละครงิ้วจากศาลจีน พญาคร้าวกล่าวประกาศก้อง ทำให้ผู้คนต่างเฮเสียงดังกับความบันเทิงที่พญาคร้าวมอบให้ สิ้นคำประกาศของพญาคร้าว หลายคนแห่พากันไปยังลานว่างตรงใต้ต้นก้ามปูใหญ่ พบกับคนกลุ่มหนึ่งคือพวกอาแปะกำลังยืนจับกลุ่มกันใต้ต้นก้ามปู เมื่ออาแปะเห็นว่าผู้คนเริ่มแห่กันมามากแล้ว เขาจึงสั่งให้ชายหนุ่มเริ่มการแสดงเล็กๆ เรียกน้ำย่อยให้ทุกคนดูก่อน พวกชายหนุ่มชาวจีนนั้นไม่รอช้า จัดการเอาดาบที่เตรียมมาควงอย่างน่าหวาดเสียว ตามด้วยการต่อตัวถึงสามคนด้วยกัน เสียงปรบมือดังสนั่นชอบอกชอบใจกันนัก กับการแสดงนี้เป็นอย่างมาก จนการแสดงสุดท้ายของการเรียกน้ำย่อยมาถึง พวกชายชาวจีนเริ่มทำท่าทีเลิ่กลั่ก เหมือนกับว่ามีอะไรบางสิ่งนั้นผิดพลาด อาแปะที่สังเกตเห็นก็รีบเดินเข้ามาในกลุ่มชายหนุ่ม เขาถามว่าเกิดอะไรขึ้น หนึ่งในชายชาวจีนจึงบอกว่า อากล้วยนั้นเป็นคนรับหน้าที่การแสดงพ่นไฟในครั้งนี้ แต่เขานั้นยังไม่มาเลย ไม่รู้ว่าหายไปไหน ชายชาวจีนคนนั้นกล่าวอย่างน่าเสีย อาแปะมองกวาดสายตาไปรอบๆ เพื่อมองหาอากล้วย แต่ทว่าสายตาของอาแปะก็ต้องไปประสานกับพญาคร้าว เขากำลังทำหน้าตาน่ากลัวจ้องจิกมาที่อาแปะ ชายชราชาวจีนด้วยความกลัว บอกให้แสดงต่อไป ชายชาวจีนเริ่มมีท่าทีอิดออด บอกว่าตนนั้นไม่ได้ชำนาญการพ่นไฟ แล้วพวกหรืออยากโดนไอ้พญาคร้าวฆ่าหรือไง มันกำลังจ้องมายังพวกเราอยู่ สิ้นคำพูดของอาแปะทำให้พวกชายชาวจีนนักแสดง รีบกระทำการแสดงต่อหน้าทันที พวกเขาเริ่มจุดไฟ การกระทำอย่างเก้ๆกังๆเพราะไม่ใช่มืออาชีพเริ่มเห็นผล ชายคนหนึ่งอมน้ำมันพ่นใส่คบเพลิงที่เตรียมมา เปลวไฟลุกโชนลอยไปในอากาศคล้ายกับมังกรพ่นไฟ พวกคนดูที่รายล้อมต่างเฮโรปรบมือกันดังสนั่น พวกชายชาวจีนเตรียมตัวจะโค้งคำนับเพื่อบอกถึงการแสดงจะจบลงแล้ว จู่ๆพญาคร้าวก็เดินออกมาจากฝูงชนเขาขอให้ทุกคนเงียบเสียงก่อนคนดูต่างทำตามใจพวกเขาลุ้นว่าจะมีความสนุกอะไรที่พญาคร้าวจะมอบให้อีก แล้วมันก็เป็นดั่งที่พวกคนดูคิดจริงๆพญาคร้าวประกาศว่า ต่อไปจะเป็นการแสดงพ่นไฟใส่ถุงเงินอัด หากนักแสดงชาวจีนเหล่านี้พ่นไฟใส่ถุงเงินอัดนี้จนละลายแล้วเงินทะลักออกมาได้พวกเขาจะได้มันเป็นรางวัลสิ้นคำพูดของพญาคร้าวคนดูต่างส่งเสียงเฮขึ้นอีกครั้งคำพูดของพญาคร้าวที่ประกาศออกไปทำให้พวกชาวจีนงงงวยกันเป็นแถบแต่ด้วยมีเงินอัดเป็นรางวัลคิดว่าพญาคร้าวคงเอาถุงเงินไปแขวนไว้กับท่อนไม้แล้วก็พ่นไฟใส่มันจนถุงผ้านี้ลุกไหม้และเงินก็ไหลออกมา พวกชาวจีนต่างเริ่มยิ้มเมื่อเห็นว่าเงินอัดจำนวนมากอยู่ในถุงพญาคร้าวรีบหันมาถามพวกชาวจีนว่าจะรับคำท้าหรือไม่ ชาวจีนคนอื่นๆพยักหน้ารับคำท้าแต่ชาวจีนผู้พ่นไฟแทนอากล้วยนั้นส่ายหน้าทว่าพญาคร้าวที่หันหลังให้คนดูแต่หน้ากำลังจ้องเขา เริ่มพูดอะไรบางอย่างโดยไม่ออกเสียง ชาวจีนที่พ่นไฟอ่านปากได้ว่า หากไม่ทำมึงตาย เขาหน้าซีดเผือดแล้วรีบพยักหน้าตอบรับทันที พญาคร้าวหันหน้าไปทางคนดูอีกครั้งสลับใบหน้าของปีศาจซ่อนไปในรอยยิ้มพร้อมกับประกาศว่าเหล่าคนจีนพวกนี้รับคำท้าแล้ว คนดูต่างเฮดังสนั่นอีกครั้งพวกคนดูต่างส่งเสียงเชียร์เหล่าคนจีนเพื่อให้ได้เงินอัดถุงนี้ ชายสองคนผู้เป็นนักแสดงชาวจีนเดินออกมาข้างหน้าก่อน ทางพญาคร้าวเดินมาเรียกชายพ่นไฟที่เคยปฏิเสธเข้ามาใกล้ๆจากนั้นเขาก็เอาถุงเงินมาวางไว้บนหัวชายชาวจีนรายนี้ ชายชาวจีนตัวสั่นเทาด้วยความกลัวคิดจะอ้าปากปฏิเสธอีกครั้งแต่พญาคร้าวพูดข้างหูว่า หากมึงปฏิเสธกูอีกครั้งกูจะตัดลิ้นของมึงออกมาจนพูดปฏิเสธกูไม่ได้อีกสิ้นคำพูดของพญาคร้าวชายชาวจีนคนนี้ยืนแข็งทื่อตัวตรงทันทีใบหน้าที่ตื่นกลัวกับเหงื่อที่แตกเป็นเม็ดแสดงถึงความกลัวออกมา ชายชาวจีนเหลือบสายตาไปมองทางอาแปะ หวังให้ชายชราชาวจีนคนนี้ช่วย แต่ทว่าอาแปะแกก็กลับหลบหน้าหนีจนชาวบ้านรายหนึ่งตะโกนถามว่ามันจะปลอดภัยจริงๆหรือ ชายคนนั้นกำลังกลัวไม่ใช่หรือไงพญาคร้าวเมื่อได้ยินเขาจึงตอบกลับไปว่า เราจะให้ชายอีกคนพ่นไฟจากทางข้างหลังเขาเพื่อป้องกันไม่ให้ใบหน้าของเขานั้นโดนไฟคลอกท่านผู้ชมรู้กันหรือไม่ ร่างกายชาวจีนผ่านการฝึกฝนมาอย่างยากลำบากพวกเขาแข็งแกร่งและหนังเหนียว อย่าลืมกันว่าพวกชาวจีนเขานั้นได้ถูกขนานนามเป็นบุตรของมังกร ไฟไม่สามารถทำอะไรพวกเขาได้ ส่วนท่าทางกลัวของชายคนนี้คือการแสดงเพื่ออรรถรสเท่านั้น แท้จริงแล้วเขานั้นก็ฝึกซ้อมกันมาอย่างดีมากแล้วพญาคร้าวกล่าวขอบคนดูเสร็จ แล้วก็หันมาถามว่าจริงไหมพร้อมกับสายตาปานจะกินเลือดกินเนื้อ ชายชาวจีนรายนี้พยักหน้าตะโกนว่าเป็นความจริงกับรอยยิ้มแห้งๆของเขา เริ่มการแสดงได้พญาคร้าวตะโกนทุกคนเฮอีกครั้งเพื่อนชาวจีนที่ทำหน้าที่พ่นไฟเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วกล่าวขอโทษเบาๆ แล้วเขาก็เดินไปข้างหลังของเพื่อนของเขาทางชายชาวจีนที่มีเงินอัดอยู่บนหัวเริ่มตัวสั่น ทันใดนั้นไฟก็ถูกพ่นใส่หลังของเพื่อนคนนี้ทันทีแน่นอนว่าเขาจะแหกปากร้องด้วยความเจ็บปวดแต่สายตาของพญาคร้าวที่จ้องอยู่ทำให้เขานั้นกัดริมฝีปากแทน ด้วยความไม่ชำนาญของชายผู้พ่นไฟ ทำให้ไฟส่วนใหญ่นั้นไปโดนต้นคอและหลังมีเพียงเปลวไฟอันน้อยนิดไปเผาถุงเงินอัดถุงผ้าเพียงเกิดรอยสีดำเล็กๆเท่านั้นพวกชาวจีนคนอื่นๆเพียงแต่ก้มหน้าไม่อยากมองเห็นความทรมานของเพื่อนตน เมื่อพญาคร้าวเห็นว่าไฟมันยังไม่เผาถุงเงินอัด เขาเริ่มนึกสนุกบอกให้ชายชาวจีนคนนั้นเดินเข้ามาพ่นไฟใกล้ๆอีก ชายพ่นไฟเริ่มสั่นแล้วให้เหตุผลกับพญาคร้าวว่า หากใกล้กว่านี้เปลวไฟจะแรงจนอาจจะทำให้เพื่อนของตนนั้นบาดเจ็บสาหัสได้ แต่ดูเหมือนว่าชายผู้เป็นดั่งพญาไม่สนใจ เขาบอกให้กระทำ ชายพ่นไฟไม่มีทางเลือกพ่นไฟซ้ำอีกครั้งทำให้เปลวไฟแรงๆเผาไปยังหลังคอและส่วนหลังหัวของเพื่อนตนแต่ด้วยความใกล้ขนาดนี้ไฟก็ทำให้ถุงเงินอัดฉีกขาดจนเหรียญเงินอัดหลุดร่วงลงมาหนึ่งเหรียญพญาคร้าวมองไปอย่างเหล่าคนดูที่กำลังสนุกสนานพร้อมกับบอกว่า ตนนั้นได้เห็นถึงความพยายามเหล่าคนจีนนี้ ตนจะมอบเงินอัดให้คนจีนไปทุกคนเห็นด้วยหรือไม่ พญาคร้าวตะโกนกล่าว เหล่าคนดูนั้นต่างเห็นใจ บอกยกให้ไปเลย พร้อมกับพูดว่าท่านช่างใจงามยิ่งนักคนจีนที่ร่างโดนไฟไปเกือบจะสิ้นสติ ลูกสมุนพญาคร้าวเริ่มมาลายล้อมเพื่อบดบังแผลข้างหลังของชายชาวจีนคนนี้ มันแดงก่ำและเป็นแผลค่อนข้างจะลึกน่ากลัวเลยทีเดียวพญาคร้าวยังคงประกาศต่อถึงกิจกรรมต่อไปคือชกมวย ทุกคนแยกย้ายกันไปหาความสำราญก่อนตนจะเตรียมสถานที่ให้พร้อม สิ้นเสียงพญาคร้าวเหล่าชาวบ้านก็ไปสนุกกันต่อ ปล่อยให้เหล่าคนจีนแบกร่างเพื่อนที่บาดเจ็บไปใต้ต้นก้ามปู พวกเขาต่างเข้ามาดูแผลชายคนนี้กันทันที ชายชาวจีนรายนี้ร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดรับรู้ได้ถึงความทรมานเป็นอย่างมาก ทว่าอาแปะก็รีบมาคว้าถุงเงินอัดรางวัลในครั้งนี้ แกบอกให้อดทนหน่อยเงินมันมากขนาดนี้จะช่วยให้พวกเราหลุดพ้นจากมันได้ เหล่าคนจีนที่ได้ฟังต่างก้มหน้าก้มตาไม่ได้พูดอะไรออกมา อาแปะแกะถุงเงินอัดเทใส่ฝ่ามือ หวังความร่ำรวยกับถุงรางวัล แต่ทว่าในถุงเงินมันมีก้อนหินมากมายปะปนกับเงินอัดเพียงแค่หยิบมือที่พอแค่ค่าข้าวชามเดียวพวกชาวจีนต่างหน้าตาเบิกโพรงกับความเร็วทรามของพญาคร้าวนักจนหนึ่งในคนจีนจะไปเล่นงานพญาคร้าวทว่าอาแปะก็ห้ามเอาไว้ถามว่าอยากตายมากหรือไรเอาล่ะครับแผนการของท่านเลิศจะดำเนินในคืนนี้จะสำเร็จหรือไม่ ท่าทีแปลกๆของคำแก้วหมายความว่าอะไรกัน พญาคร้าวได้สั่งอะไรกับลูกสมุนไปความเลวทรามของพญาคร้าวได้สร้างความแค้นให้เหล่าคนจีนเสียแล้วใครจะวินาศสันตโลตามที่คำแก้วว่าโปรดติดตามในตอนหน้าหมู่บ้านลับแลกำเนิดปอบ หากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หวังว่าทุกท่านจะสนุก ทุกรายละเอียดของนิยายจะเกี่ยวเนื่องกับเนื้อเรื่องในตอนต่อๆไป มั่นใจได้เลยว่าผมไม่ได้เขียนทิ้งเขียนขว้างแน่นอน รักท่านผู้ชมเหมือนเดิมไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ